คงไม่มีใครไม่รู้จักลุงสามปอ เพราะลุงสามปอเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ที่ผูกขาดอำนาจการเมืองไทยมาถึง 8 ปี ซึ่งลุงสามปอประกอบด้วย พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่ผ่านมามีความพยายามใช้สิ่วเจาะ ใช้เสียมงัด ใช้แฉลงแงะให้ลุงสามปอแตกแยกกัน แต่ไม่สามารถทำให้พี่น้องสามปอแตกคอกันได้เลย เพราะลุงสามปอรู้ดีว่า ถ้าแตกแยกกันเองเมื่อไหร่พังลูกเดียว ความสัมพันธ์ของสามปอนั้น ต้องนับว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ทำลงวินัยแบบฉบับของทหาร ที่ผ่านมาไม่เคยมีการสานต่อขั้วอำนาจอย่างเหนียวแน่น เพื่อรักษาอำนาจแบบนี้มาก่อนในประวัติศาสตร์ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณถือเป็นพี่ใหญ่ที่ขึ้นสู่จุดสูงสุดในตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก จากนั้นขั้นด้วยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน ที่เป็นผบ.ทบ.คนต่อมา และเป็นผู้นำกองทัพยึดอำนาจการปกครองจากรัฐบาลทักษิณชินวัตร แต่กลับไม่ยอมเป็นนายกรัฐมนตรีเสียเอง โดยผลักดันให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทน สายสัมพันธ์ของพลเอกประวิตรกับพลเอกสนธิจึงไม่เกี่ยวร้อยลัดกัน เพราะต้องยอมรับว่าในตอนนั้นพลเอกประวิตรก็มีสายสัมพันธ์ที่ดีกับทักษิณและสายสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับพลเอกสุรยุทธ์ เพราะเมื่อครั้งที่พลเอกสุรยุทธ์เป็นผบ.ทบ.เคยสั่งเด้งพลเอกประวิตรยศพลโทในขณะนั้น จากแม่ทัพน้อยที่หนึ่งเข้ากลุ่มผู้ทรงคุณวุฒิทบ.ด้วยสาเหตุพลเอกประวิตรพร้อมเพื่อนโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 6 ไปตีกอล์ฟที่คุนหมิงประเทศจีนโดยไม่ได้ลา จึงโดนย้ายเข้ากลุ่มกระนาว ในเวลานั้นพลเอกประวิตรเป็นที่รู้กันว่าสนิทสนมกับนายเสนาะเทียนทองแกนนำพรรคไทยรักไทย เพราะพลเอกประวิตรเติบโตในพลร2รอที่สระแก้วมาตลอด และรู้จักกับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ครั้งนั้นถือว่ารุนแรง เพราะทำให้ชีวิตราชการทหารของพลเอกประวิตรเพราะจ่อขึ้นแม่ทัพภาคหนึ่งคุมกำลังรบต้องพลิกผัน แต่ในที่สุดพลเอกประวิตรก็สู้จนได้กลับมาเป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งจนได้ และเข้าสู่เส้นทางห้าเสือทบจนได้เป็นผู้บัญชาการทหารบกแบบฮือฮา เพราะนายกทักษิณในเวลานั้น เด้งพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรญาติผู้พี่ จากผบ.ทบ.ไปแขวนเป็นทบ.ทหารสูงสุด จะเห็นได้ว่าสายสัมพันธ์ของพลเอกประวิตรกับทักษิณนั้นเหนียวแน่นมาก และหลายคนเชื่อว่าวันนี้แม้ทักษิณ จะกลายเป็นนักโทษหนีคดี แต่ความสัมพันธ์นั้นก็ยังคงเชื่อมโยงกันอยู่ไม่รู้ใคร เมื่อพลเอกสนธิหมดวาระ ก็เป็นคิวของพี่รอง อย่างพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาที่เป็นผบ.ทบ.ได้ยุคคาบเกี่ยวกับที่พลเอกประวิตรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในช่วงรัฐบาลอภิสิทธิ์ แล้วทั้งสองก็ผลักน้องเล็กพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผบ.ทบ.คนต่อมา กลายเป็นความสัมพันธ์สามเศร้าที่เหนียวแน่น ด้วยความรักใคร่ผูกพันกันมาตั้งแต่ชั้นผู้น้อย กลายเป็นความรักความห่วงใย ที่ไม่มีวันทอดทิ้งกันคงสามปอ ครั้งหนึ่งพลเอกประยุทธ์ออกมาบอกว่าพลเอกประวิตรเป็นคนดี เพราะถ้าท่านไม่ดีผมคงไม่เคารพ และคงเลิกคบไปนานแล้ว รวมไปถึงคำมั่นสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ดังนั้นเชื่อได้เลยว่าสิ่งที่พลเอกประวิตรทำย่อมหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่พลเอกประยุทธ์เห็นดีเห็นงามด้วย การก้าวขึ้นมาสู่ตำแหน่งหัวหน้าพรรคของพลเอกประวิตรดูเหมือนหลายคนมองว่า จะทำความยุ่งยากใจให้กับพลเอกประยุทธ์ แต่พลเอกประยุทธ์คงจะรู้แล้วว่าการทำงานการเมืองและการเป็นนักการเมืองนั้น ต้องตอบแทนผู้มีบุญคุณบ้าง แม้จะเป็นอดีตผบ.ทบ.สำหรับภาพของพลเอกประวิตรนั้นแทบจะไม่มีบุคลิกของทหารเลย บทบาทและท่าทีของเขาใครๆก็บอกว่าเหมือนกับพ่อค้ามากกว่า แถมยังมีรสนิยมนาฬิกาหรูจนเกินฐานะของนายทหารอยู่มาก แม้จะเดินเหินไม่คล่องแต่พลเอกประวิตรก็เป็นทุกอย่างของพลเอกประยุทธ์ เพราะเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งจนไม่อาจจะตัดรอนกัน การอุ้มชูดูแลกันมาตั้งแต่ชั้นผู้น้อย ดังนั้นเมื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว ก็ย่อมไม่มีวันทอดทิ้ง พลเอกประวิตรพี่ใหญ่และพลเอกอนุพงศ์พี่รองไปได้ connection ที่กว้างขวางทั้งแนวดิ่งและแนวราบยาวไกลของพลเอกประวิตรนั้น เป็นสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ต้องพึ่งพิง แม้พื้นฐานของพลเอกประยุทธ์จะเป็นที่รักของมวลชน ซึ่งเป็นสิ่งที่พลเอกประวิตรไม่มี แต่สิ่งที่คนหนึ่งมีคนหนึ่งขาด มันเป็นการผสมผสานอย่างลงตัว บ้านของพลเอกประวิตรจึงเปิดประตูเสมอ สำหรับคนที่วิ่งเข้าไปหาตั้งแต่เช้าเย็นดึก ต่างกับบ้านของพลเอกประยุทธ์ที่เก็บตัวเงียบๆไม่ให้คนในครอบครัวเข้ามาย่ำกรายทางการเมือง นั่นแสดงว่าพลเอกประวิตรทำหน้าที่เป็นหอกลองร้องทุกข์กับทุกคนจนวันหนึ่ง มีประเด็นว่าด้วยนายกสำรอง หากในกรณีที่พลเอกประยุทธ์มีอันต้องพ้นจากเก้าอี้จากเงื่อนปมนายก8 ปีนำไปสู่การยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ และหากพลเอกประยุทธ์ไม่รอดด่านนี้ รองนายกลำดับที่1คือพลเอกประวิตรจะขึ้นมาทำหน้าที่นายกรักษาการแทน นอกจากนี้ ทั้งร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นฝ่ายออกมาพูดถึงนายกสำรองและนายกคนนอก ที่ไม่ได้มาจากบัญชีนายกเดิม อีกทั้งยังมีความเคลื่อนไหว จากกลุ่ม 16 สส ของพรรคพลังประชารัฐ ที่เดินสายขย่มข้ามพรรคด้วยการไปปรากฏตัวเดินสายรับประทานอาหารกับแกนนำพรรคเพื่อไทย อีกทั้งยังมีการส่งสัญญาณว่าการกินข้าวข้ามพรรคข้ามค่ายของกลุ่ม 16 สส จะไม่หยุดอยู่แค่นี้ รอยร้าวระหว่างพลเอกประยุทธ์กับพี่ใหญ่อย่างบิ๊กป้อมกำลังถูกขยายความขยายแผลให้บานปลายออกไป เพราะนี่คือโอกาสทองที่ต้องตีเหล็กเมื่อยามร้อน จนกระทั่งนำไปสู่คำสั่งปลด ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ออกจากตำแหน่งรัฐมนตรี และตำแหน่งเลขาธิการของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่ยังคงมีอยู่ในพรรคพลังประชารัฐ เนื่องจากเป็นเจตนาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ และนี่คือจุดเริ่มต้นรอยร้าวที่กำลังร้าวลึกเข้าไปเรื่อยๆแม้พี่น้องสองปอจะพยายามบอกกับทุกคนว่า ความสัมพันธ์ยังคงเหมือนเดิม และไม่มีอะไรในกอไผ่ แต่ในที่สุดแล้วสัมพันธ์พี่น้องสองปอประวิตรประยุทธ์ต่างแยกทางกันเดินแยกพรรคกันอยู่ เมื่อผลการเลือกตั้ง ไม่เป็นใจให้กับทั้งสองปอ แต่น้องประยุทธ์ยอมถอย ขณะที่พี่ใหญ่ประวิตรยังขอสู้ต่อด้วยความหวังที่เต็มเปี่ยม ซึ่งขณะนั้นความเคลื่อนไหวทางการเมืองถือว่าสลับซับซ้อนอย่างมากกว่าจะจบดีลข้ามขั้วแต่ละฝ่ายก็ต้องเดิมพัน และสูญเสียต้นทุนทางการเมืองไปไม่น้อย ที่สำคัญกลเกมการเมืองเรื่องการต่อรอง ก็กดดันกันจนนาทีสุดท้าย แม้จะได้รัฐบาลเพื่อไทย และนายกรัฐมนตรีคนใหม่แบบม้วนเดียวจบ ฉากหน้าดูเหมือนทุกอย่างจะราบรื่น แต่ฉากหลังกว่าจะมาถึงจุดนี้ มีความเคลื่อนไหวที่แสดงพลังกันอย่างไม่มีใครยอมใคร ก่อนการโหวตเศรษฐาทวีสินนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี มีกระแสข่าวลุงป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เรียกสสสวสายบ้านป่ารอยต่อกลับหันหลัง พร้อมสัญญาณงดโหวตให้เศรษฐาตลอดทั้งวัน เหตุผลหน้าฉากอ้างว่า ประวิตรไม่พอใจ ดิวเข้าร่วมรัฐบาลของพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งได้โควตาเพียง2รัฐมนตรีว่าการ2รัฐมนตรีช่วยว่าการ เท่ากับพรรครวมไทยสร้างชาติ ทั้งที่พรรคพลังประชารัฐมีสส40เสียง ส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติมีสส36เสียง โดยดิวเดิมพรรคพลังประชารัฐ จะได้เก้าอี้2รัฐมนตรีว่าการ3รัฐมนตรีช่วยว่าการ แต่ท้ายสุดกลับโดนเฉือนออก1เก้าอี้ ทำให้พลเอกประวิตรออกอาการไม่พอใจอย่างแรง เมื่อพรรคพลังประชารัฐได้โควต้ารัฐมนตรีไม่ตรงตามเป้า จึงถูกใช้เป็นข้ออ้างในข่าวปล่อยสัญญาณแรงๆจากบิ๊กบราเธอ สั่งการลับให้สสพลังประชารัฐและสวสายบ้านป่าลอยต่อ งดออกเสียงโหวตชื่อเศรษฐา มีการประเมินว่า หากเกมเปลี่ยน ประวิตรสามารถหยุดเศรษฐาเอาไว้ได้ ดิวการเมืองจะต้องนับหนึ่งใหม่ แรงต่อรองของประวิตรและพลังประชารัฐจะเพิ่มมากขึ้นเท่าตัว เพราะพิสูจน์แล้วว่า มีสวอยู่ในมือมากกว่าสวสายประยุทธ์ ทว่าปฏิบัติการหยุดฝันพี่ใหญ่ประวิตรมาจากฝีมือของน้องเล็กประยุทธ์ แม้ในทางการเมืองจะวางมือไปแล้ว แต่ในทางลับพลเอกประยุทธ์ ยังขับเคลื่อนตลอดเวลา เพียงแต่รู้ว่าควรเร่งเครื่องในช่วงเวลาใด และจะผ่อนหนักผ่อนเบาในช่วงเวลาใดด้วย ว่ากันว่า พลเอกประยุทธ์คือผู้อยู่เบื้องหลังในการดิวสวโหวตให้กับเศรษฐา โดยมีคนกลางมาคอยเชื่อมคอยประสานให้ จึงไม่แปลกที่สวสายประยุทธ์ โหวตเห็นชอบกันเกือบทั้งหมด หากยังจำกันได้ บิ๊กบ้านป่ารอยต่อเคยบัญชาการโหวตล้มประยุทธ์มาแล้ว ในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยเตรียมชูประวิตรขึ้นนายกรัฐมนตรี แต่แผนรั่วจนปฏิบัติการต้องล่มไป ความคับแค้นเก่าก่อน ที่พี่ป้อมทีมป่ารอยต่อคิดล้มประยุทธ์ ได้นำมาสู่เกมขวางประวิตรไม่ให้คิดไกลฝันเกินกำลัง ทว่าศึกสุดท้าย ประยุทธ์กับประวิตรได้จบลงท่ามกลางความพ่ายแพ้ของพี่น้องทั้งสองปอ ขณะที่ทักษิณชินวัตรและเพื่อไทยเป็นฝ่ายชนะ แต่ก็ต้องแลกกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ จากประชาชนและสื่อมวลชนไม่น้อย
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับโดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับแล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยเราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวันไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียวท่านสามารถรับชมก่อนใครเพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆเพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ